ผมดาบตำรวจพัฒจักรโกมาน ตำแหน่งผู้บังคับหมู่พประจำสภ.คลองห้า อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสองคน นะอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นทอม
เจ๊คนนี้ปกติมีแฟนเป็นทอมแต่วันนี้ไม่ปกติครับพาผู้ชายเข้ามาจูจีในห้องเวซะแล้วครับพี่ทอมกลับมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำงี้ได้ไงเนี่ยหนูไม่รู้
ไม่รู้อะไรล่ะครับตอบไม่คิด
เฮ้ยเฮ้ยมาแย่งแฟนข้าอย่างนี้ได้ไง
โอ้โหไอ้ทอม
โอ้โห
น้องเขาบอกว่ารักเขาเว้ย
โอ้รักรักบอกมาเลยว่าจะเลือกใคร
เออใช่นี่น้องน้องพูดมาเลยบอกมาเลยว่าน้องเลือกใคร
หนูไม่รู้หนูเลือกไม่ถูกอ่ะพี่ตกลงกันเอาเองนะไปอ่ะ
เอ้าแม่คนนี้ทิ้งปัญหาหนักใจไว้ให้เต็มๆเลยเฮ้ย
เอ็งมาตกลงกับข้าแบบแมนๆเลยดีกว่าเอ็งกับแม่พอเปล่า
เอ้าเฮ้ยมีเรื่องว่ะเฮ้ยเจ๊ทอมใจเย็นๆยังไงเจ๊ก็เป็นผู้หญิงนะครับ
ตั้งนานเลยนะเนี่ยไม่รู้จะตกลงกันได้หรือยัง ห้องกูจะพังหรือเปล่าวะไปดูมันหน่อยดีกว่า
เออไปดูหน่อยมันตีกันห้องพังหมดแล้วมั้ง ว้ายมันเล่นกันซะแรงเลยเฮ้ยตกลงกันงี้เหรอตกลงว่าเป็นผัวเป็นเมียกันเลย แม่ทอมยังไงครับแม่คุณ
ตกลงกันอยู่ตกลง
ตกลงอะไรกันอย่างนี้ฮะ
ก็ก็เขาบอกว่าเขาอะลีลาเด็ดอ่ะ
เขาเขาเขาก็บอกว่าเขาอะลีลาเด็ดกว่าพี่ก็เลยต้องพิสูจน์ว่าใครอะลีลาเด็ดกว่ากัน
จริงครับเรื่องนี้มันต้องวัดว้ายไม่มันใช่เหรอ
แล้วตกลงยังไงเนี่ย
พี่ยอมแพ้เพราะเพราะเพราะเขาเด็ด
บ้า ไม่ใช่ก็พี่อะหนูต้องยอมแพ้พี่แต่ว่าพี่
โอ้โหถึงกับอวยกันเลยอะเฮ้ยโอ้นี่วัดกันนานเลยสิเนี่ย
แล้วตกลงพี่จะเลือกใคร
ก็พี่ยอมแพ้แล้วไงพี่ก็ต้องเลือกเขาดิ
เลือกมันแล้วพี่เลือกใครก็ก็พี่ก็ยอมแพ้เขาแล้วพี่ก็ต้องเลือกเขาสิ
อ้าวเกมเปลี่ยนครับพลิกเลย
แล้วว่า แกจะไปไหนกันก็ไปดิ ไปเลย
เอ้าเฮ้ยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าของบางอย่างเนี่ยอย่าปล่อยให้มันวัดกันตามลำพังครับเดี๋ยวเขาจะวัดกันเองแบบนี้เราจะแย่เอานะ
แฟนใหม่กับแฟนเก่าจะตบตีกันผู้หญิงคนนั้นก็เห็นหนีกว่าก็หนีไปพอผู้หญิงเข้ามาก็พร้อมกับผู้ชายคนนั้นกลายเป็นแฟนกันแล้วจะเลือกใครไอ้ทอมก็บอกว่ากูจะเลือกผู้ชายผู้ชายก็เลือกทอมเลยแต่ผู้หญิงอกหัก
ขอขอบคุณดาบตำรวจพัฒจักรโกมานผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.คลองห้าจังหวัดปทุมธานีเจ้าของเรื่องชายหญิงแย่งทอม